สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ <laughs> ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับการทำคลิปการไลฟ์นู่นนี่นั่นนะผมก็ในคลิปนี้นะผมก็ขอจัดให้หน่อยแล้วกันนะมีคนขอมานานแล้วนะว่าอยากให้ทำแอดออน Alex's Mob นะก็เดี๋ยวคลิปนี้นะเดี๋ยวเรามารีวิวแล้วเรามาดูกันดีกว่าผมว่า แอดออน แอด แอดออน Alex's Mobs ที่เราจะรีวิวนั้นมันมีอะไรบ้างมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ก็เห็นภาพมันแปลกๆเพราะผมลง shader นะครับผมก็
Okay.
ก็ในส่วนแรกนะผมเอาเป็นทีละส่วนแล้วกันเนาะส่วนแรกนะผมก็จะเป็นบล็อกนะนี่คือบล็อกที่ผมใช้นะผมนี่คือบล็อกที่ผมใช้ในการวางใน การอ่าใช้รีวิวนะผมอ่าซึ่งบล็อกตัวนี้นะผมมีชื่อว่าบล็อก bison fur นะผมเป็นขนของเจ้าไบสันเนาะ เนี่ย เป็นขนนะเป็นบล็อกขนนะเป็นบล็อกขนส่วนตรงนี้นะผมก็จะเป็น พวกไอเทมต่างๆที่เอาไว้ craft นะผม มีทั้งอาหารมีทั้งไอเทมนะผมก็บอกได้ไม่หมดหรอกว่ามันมีอะไรบ้างและแต่ละอย่างนั้นเอาไปทำอะไรได้บ้างนะแต่มันมีอาหารมีของที่เอาไป craft นะผมเป็นพวกเอ่อพวกเอ่อพวกหมวกนะผมหมวกที่ผมใส่นะนี่ นี่ผมนี่หมวกอาวุธนะผมอ่ะที่ผมเตรียมเอาไว้นะ อ่ะเอาเออไปทุบในส่วนตรงนี้นะผมก็จะเป็นพวกเครื่องแต่งกายพวกอาวุธนะผมพวกเครื่องมือต่างๆเนาะที่มีอยู่ในแอดออนนี้นะผมก็ มันก็จะมีทั้งหมวกนะผมซึ่งหมวกตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า Frost Stalker นะผม นี่ฮะผมไม่รู้หรอกมันหายังไงผมยังเล่นได้ไม่เยอะ อันนี้นะผมก็จะเป็นนี่นี่เขากวางนะเห็นไหมอ่าเป็นเขากวางนะ เนี่ยเราใส่ก็จะเป็นเขากวางแบบนี้อ่าส่วนอันนี้เป็นรองเท้านะผมนี่รองเท้ามีปีกนะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมขอลองถอดชุดพวกนี้ก่อน อ๋อมันไม่เกี่ยวกันใส่เพื่อความเท่นะ <laughs> แล้วก็จะเป็นอันต่อไปเป็นชุดเกราะนะผมชุดเกราะอ๋อเป็นชุดเกราะอ่าหนังจระเข้นะน่าจะหนังใช่ไหมสเกลอะเกรดใช่ไหมเออเป็นเกรดมากกว่านะน่าจะเป็นพวกเกรดจระเข้อันนี้ครับผมก็จะเป็นหมวกหมวกอะไรไม่รู้หมวกเฟโดล่าซึ่งหมวกอะไรก็ไม่รู้ฮะ แล้วนี่ก็จะเป็นหมวก ไอหมวกมันเหมือนของประเทศอะไรว่าผมลืมลืมชื่อมันอะไอ เนี่ยซอมเบโรเนี่ยเป็นเป็น <laughs> ผมไม่แน่ใจเป็นหมวกประเทศอะไรผมลืมไปแล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นหมวกที่ทำจากหนังหรือเกล็ดจระเข้นั่นเองนะ เนี่ยเอ้าไม่ใช่นี่หว่าเป็นเต่าทำจากเต่า ทำจากกระดองเต่า <laughs> โอ้จบละ อันนี้นะผมก็จะเป็นหมวกอ่าหมวกแรคคูนนะนี่เป็นหมวกแรคคูนซึ่งไอ้หมวกแรคคูนเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษตรงคือเราใส่นะ เราใส่แค่หมวกอะหมวกแรคคูนเฉยๆอะเราจะได้เอฟเฟกต์เนี่ยนะผมเป็น speed เนี่ยโอ้โหเยอะมากเนี่ย Speed ไอ วี อ่ะดูกี่ชั่วโมงผมไม่รู้นะแต่นานมาก ในส่วนของอาวุธนะครับผมหรือเครื่องมือนะมีแค่อย่างเดียวก็คือเป็น Ghostly Pickaxe นะครับผมนี่เป็นขุดเร็วไม่รู้ เดี๋ยวลองดูก่อนโอ้ ได้หัวใจเพิ่มด้วยอ่ะ ไม่รู้มันใส่อะไรไปบ้างเดี๋ยวขอลองถอดก่อนอ่ะอันนี้คือมีสิบหัวใจเหมือนเดิมนะใส่รองเท้าเข้าไป โอ้ได้ค่าคงทนเยอะอยู่นะใส่เกราะเข้าไปก็เกือบเต็ม แล้วก็ใส่หมวกและคูเข้าไปได้ทั้งหัวใจแล้วก็ได้ทั้งเกราะเพิ่มนะ โอ้โห ใช้ได้เลยนะเนี่ยไอ้หมวกหมวกและคูเนี่ยถือว่าดีเลยนะทำให้เราวิ่งเร็วด้วยอ่ะไออันนี้ลองขุดดูก่อนมันจะขุดเร็วไหมมีหินไหมวะแถวนี้ นี่ขุดลงเลยแล้วกัน เฮ้ยมันไม่พังด้วยเหรอ ดูดิ ขุดดินแล้วมันค่าคงทนไม่ลดเลยอ่ะ เดี๋ยวมันต้องขุดหินก่อน นี่ไงเจอหินแล้วโอ้แต่ขุดหินช้ามาก มันเอาไปขุดอะไรได้วะเนี่ย <laughs> ดูดิ โอ้ขุดแล้วไม่ได้หินด้วยพระเจ้าช่วย เอามันขุดอะไรได้ใครรู้คอมเมนต์นะครับผมผมไม่รู้ ผมเพิ่งเล่นได้ไม่เยอะเองอ่ะ แอดออน เซิร์ฟที่ผมลงแอดออนนี้ไว้นะก็เดี๋ยวส่วนต่อไปนะผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวพวก สัตว์ทั้งหมดที่อยู่ในแอดออนนี้กันเลยนะพวกสัตว์พวก monster พวกตัวอะไรบ้าๆบอๆในแอดออนนี้นะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับแอดออนนี้นะครับผมก็ที่ อย่างที่ว่าไปมันก็มีประมาณนี้แหละครับผมพวกไอเทมพวกอ่า monster พวกสัตว์นี่เยอะอยู่นะ ถือว่าเยอะใช้ได้เลยแต่พวกเครื่องมือนี่พวกอะไรนี่ไม่ค่อยเยอะนะผมเอาไปลงกับแอดออนอื่นได้นะแล้วก็สัตว์พวกนี้นะผมสามารถเกิดได้ตามธรรมชาตินะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชื่นชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะผมก็ คลิปนี้ในรอบกี่ปีไม่รู้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย